มาครับวันนี้จะมารีวิว Vimoto V8 กับ การ intercom เริ่มต้นด้วยตัวนี้ ผมเพิ่งได้มาผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วประมาณ เกือบ2 ปี ประมาณ2 ปีได้ใช้คุยโทรศัพท์ใช้อะไร อย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ แต่กับ Big Bike ถามว่า ถ้า intercom กับเพื่อนมันโอเคไหมผมว่ามันยังไม่ตอบโจทย์มันตอบโจทย์เฉพาะของ คนขับกับผู้ซ้อน แล้วรอบนี้ผมได้ของมือสองมา <laughs> ผมจับมือสองมาเพื่อเอาไว้ให้แฟน ก็เวลาคุยกันแล้วมันไม่ได้ยินก็เลยอ่ะ ไหนๆก็มี V8 ตัวนึงแล้วก็เลยว่าอ่ะเอาอีกตัวหนึ่ง วันนี้ก็มาทำ วิธีการใช้ ในฉบับของผมนะ วิธีการเปิด กด2ปุ่ม ปุ่มนี้กับปุ่มนี้พร้อม ปึ๊บ มันจะมีเสียงว่า power on หลังจากนั้น เราเข้า ที่ตั้งค่า Bluetooth แล้วก็เลื่อนหา Vimoto นี่ เชื่อมต่อ แต่อันนี้ผมมี2ตัว นี่คือเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับ เราก็มาลองเปิด เพลง นี่ เสียง ดังอยู่ครับ โอเคแค่นี้ อย่าโดนลิขสิทธิ์ แล้วเวลา intercom ยังไง มาครับ เรามาเปิดอีกเครื่องนึง อันนี้เหมือนผมเคย intercom ไว้แล้ว แต่เดี๋ยวผมจะล้างเครื่องก่อน วิธีการล้างก็กดตัวปุ่มใหญ่กับปุ่มบวกข้างบนพร้อมกัน จนไฟสีชมพูหรือสีม่วงขึ้น นะ มันจะรีเซ็ต อันนี้เราก็เปิดเครื่องมาใหม่ แต่รอบนี้ ไฟจะกระพริบเห็นไหมครับ แล้วเราก็มาทำอีกตัวเหมือนกัน กดปุ่มกลางกับปุ่มบน พร้อมกัน รีเซ็ตเรียบร้อย อันนี้เราก็เปิด เหมือนเดิม 2 ปุ่ม อันนี้คือ มันจะค้นหาการจับบลูทูธ นี่ไป มาครับ มาใหม่ GoPro ค้างอย่างเงี้ย ไปอีกแล้วครับ มาถึงขั้นนี้แล้ว ปึ๊บ แล้วกดปุ่ม รูปหมวกกันน็อกครับ ตัวใดตัวหนึ่ง หนึ่งที เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งหาสัญญาณกันเอง นะมันจะขึ้น pairing เมื่อกี้เรากดเครื่องนี้แล้ว เรามากดเครื่องนี้ เพื่อรับสัญญาณ โอเค นี่คือ intercom เสร็จแล้ว เวลาเขาจะคุยตัวนี้ก็กดได้เลย intercom ไม่ติด กดอีกที เครื่องนี้จะได้ยิน แล้วเวลา เราอยากฟังเพลงเราก็กด รูปหมวกเราอีกหนึ่งที อันนี้เราก็ตัดสัญญาณ ก็จะไม่ได้ยินแล้ว ตอนนี้มันก็สะดวกสบายนะ อันนี้มันแบบ เปิดข้างหน้าก็จะเป็นสายตัวแบบนี้ ถามว่าเกะกะมันก็ไม่เกะกะนะ คุยก็ชัด ผมไปลองมาแล้ว ก็ลองคุยโทรศัพท์แบบ ว่าถามว่าอีกคนนึงว่าได้ยินไหม คุย เป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าชัดเจน ได้ยินไม่มีเสียงลมอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเปิดชิลขึ้นก็น่าจะได้ยินนะครับ <laughs> ก็รู้ๆอยู่ว่า KYT ก็นะ ไม่ว่าจะเต็มใบ ว่าจะครึ่งใบ ลมก็เข้าเหมือนเดิม เต็มใบก็ว่าจะไอ้นี่แล้วนะ ลมเข้าแบบ ไม่รู้เรื่องแล้ว อันนู้นก็เข้าเหมือนกันเลย ส่วนตัวนี้มันติดไมค์อยู่ข้างใน ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม ผมซ่อนไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นสาย ไมค์ไว้สลาต่อกับคลิป ต่อกล้อง GoPro ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงเพราะ GoPro มัน อยู่ๆก็ดับ คราวที่แล้วก็ไปนู่นก็ มันเป็นคลิปสั้นๆ มันแต่ความยาวมันยาวนะ แต่ภาพมันค้าง ก็เลยได้เท่านี้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแบตดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ตอนนี้ไปแล้วเนี่ย ก็ รีวิวฉบับของผมก็ประมาณนี้ อันนี้คือปุ่มเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้เวลากด รับโทรศัพท์ กด1ทีก็รับ จะวางก็กดอีก1ที ถ้า เห็นว่ามันเป็นมีสาระ หรืออะไรก็ช่วย เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ